ช่วงนี้น้ำมันแพงขึ้นแทบทุกอาทิตย์เลย ใครที่กำลังมองหารถที่มีความประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าราคาเบาๆ ห้ามพลาดกับ ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid เลยค่ะ เครื่องยนต์ของ ซี สามห้าศูนย์ อี ทุกรุ่นนะคะ เขาก็จะเป็นตัวเดียวกันค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบ ขนาด สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบสอง แรงม้า ให้พละกำลังรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ความแรงมีมาให้แบบจัดเต็มนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ถือว่าประหยัดสุดๆนะคะ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เชียงใหม่กลับมานะคะ น้ำมันเนี่ยยังเหลือๆเลยค่ะ ถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะคะ ซี สามห้าศูนย์ อี Exclusive ดีไซน์เน้นความหรูหราเหมาะกับรถครอบครัวหรือว่ารถสไตล์ผู้บริหาร ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ มีความระยิบระยับแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัวเดิมนะคะ เขาจะเป็นกระจังหน้าแบบคลาสสิกเป็นดาวลอยขึ้นมานะคะ ตัวนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมทำให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นเลย และล้อแม็กนะคะของเจ้าตัว Exclusive เนี่ยให้มาถึง สิบแปด นิ้วไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ คือข้อดีของตัว Exclusive เนี่ยเขาจะมีความนุ่มนวลกว่าตัว เอ เอ็ม จี นะคะ ด้วยแก้มยางของเขาค่ะที่มีขนาดที่หนากว่าตัว เอ เอ็ม จี นะคะ ยางคู่หน้าของรถคันนี้นะคะ รหัส สองสองห้าทับสี่ห้า นะคะทำให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะดีไซน์ไฟของ C-Class นะคะ ก็ออกแบบให้แบบมีลักษณะคล้ายๆกับตัว S-Class เลยนะคะ และด้านหลังก็ยังมาพร้อมกับกล้องหลัง ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดได้แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็พื้นที่การจัดเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็อาจจะถูกตัดทอนพื้นที่ไปสักเล็กน้อย เพราะว่ามีในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถเก็บสัมภาระนะคะ ได้เยอะอยู่ค่ะ สามารถเก็บกระเป๋าใหญ่ๆนะคะ ได้ หนึ่งถึงสอง ใบเลยทีเดียวค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์หรูหรานะคะ ภายในมีความโอ่โถงค่ะ เพราะว่าเขานะคะมาพร้อมกับเบาะสีเบจนะคะ ซึ่งสีเบจเนี่ยก็จะทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างขวางโอ่โถงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเจ้าตัว Exclusive เนี่ยเขาจะมีฐานเบาะที่ใหญ่นะคะ ให้ความนุ่มนวลนะคะ เวลาที่เราขับขี่หรือว่าเรานั่งเนี่ยสบายทุกการเดินทางเลยทีเดียว พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบทรงกลมแบบนี้เลย และคันนี้นะคะ นอกจากจะให้ความนุ่มนวลแล้วนะคะ เขายังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เป็น Air Suspension นะคะ หรือว่าช่วงล่างที่เป็นถุงลมนะคะ ด้วยความที่ยางเขาหนาให้ความนุ่มนวลแล้วพอมีตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความนุ่มนวลไปอีกนะคะ สบายทุกการเดินทาง นี่ค่ะเวลาเราเจอแดดประเทศไทยนะคะ รถคันนี้นี่มีม่านข้างทั้งสองฝั่ง แล้วก็ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว มาในราคาเบาๆ ออปชั่นมีมาให้แบบครบคันเลย รถคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก เลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ C สามห้าศูนย์ อี AMG ตัวท็อป Full Option ดีไซน์หรูหราสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ คันนี้ค่ะแตกต่างจากตัว Exclusive นะคะ ในเรื่องของกันชนด้านหน้าค่ะ ตัวช่องดักลมของตัว AMG นะคะ ดีไซน์เขาจะให้ความเป็นสปอร์ตค่ะ ตัวลิ้นกันชนด้านล่างของเขาก็จะเป็นตัวโครเมียมสีเงินเงา ให้ความสปอร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ไฟค่ะเป็นระบบเดียวกันเป็น LED Intelligent Light System นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light หนึ่งเส้นตรงนี้นะคะ สวยงามแล้วก็ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย คันนี้เป็นล้อดีไซน์สปอร์ตจาก AMG จะเป็นลายซี่แบบนี้ให้มาถึง สิบเก้า นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แต่โดยความคิดเห็นส่วนตัวของเมย์เนี่ยตัว Exclusive ค่ะ เขาจะมีหน้ายางที่หนากว่านะคะ กว่า ห้า มิลทำให้การขับขี่ของตัว Exclusive เนี่ยมีความนุ่มนวลกว่าตัว AMG AMG เขาจะมีความกระด้างค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบความแรงความสปอร์ตนะคะ ก็คันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยทีเดียว และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ระบบ Keyless Go Package นะคะ เราพกกุญแจไว้ใกล้ตัวใช่ไหมคะ ก็สามารถเปิดปิดรถแบบอัตโนมัติได้เลยทีเดียวนะคะ ตัว AMG นะคะ เขายังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าที่เป็นระบบ Hand Free Access อีกด้วยนะคะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปแบบนี้นะคะ ฝาท้ายค่ะก็สามารถเปิดปิดได้แบบอัตโนมัติเลย แล้วก็ปิดฝาท้ายแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ คันนี้ต้องบอกว่ามาในงบประมาณเบาๆนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ออกใหม่เนี่ย สามล้านสาม คือคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะ กับตัวรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆ เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ออปชันที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาของตัวเจ้า AMG นี่นะคะ คือ หนึ่ง เลยในเรื่องของกล้องนะคะ ถ้าตัว Exclusive จะเป็นกล้องหลังธรรมดา แต่ว่าคันนี้นะคะ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถมองเห็นได้รอบทิศทางเลย จะเป็นมุมแบบ Bird Eye View มุมสูงก็ได้นะคะ เห็นทางซ้ายทางขวาเห็นหมดรอบคันเลย เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System เสียงเนี่ยใสกังวานเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องเสียงจากประเทศเยอรมนีเลยค่ะ และตัวเบาะนะคะ ก็คือดีไซน์จะแตกต่างกันไป ถ้าเป็นตัว Exclusive นะคะ ก็จะเน้นการนั่งสบายนะคะ แต่ว่าตัว AMG เนี่ยเขาจะเน้นถึงความสปอร์ตค่ะ ตัวปีกเบาะนะคะ จะมีความยกสูงขึ้นมานะคะ เวลาที่เราเข้าโค้งหรือว่าอะไรเนี้ย ตัวเบาะก็คือจะกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยสนุกแล้วก็เร้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวพวงมาลัยก็เป็นดีไซน์ใหม่ เป็นแบบสามก้านท้ายตัดทรงสปอร์ตจับแบบถนัดมือเลยทีเดียวนะคะ และตัว AMG นะคะ เขาก็ให้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มาให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เปิดรับลมแบบชิลๆได้เลยนะคะ เพิ่มเงินอีกนิดนะคะ ได้ตัว AMG คันนี้ไปขับเลยค่ะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ดีไซน์เขาก็ยังเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย นั่งสบายนะคะ จะเป็น คนตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยนั่งได้เลยนะคะ พื้นที่ก็ยังเหลือๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็มีม่านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วย กับตัวรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ออกใหม่เนี่ย สามล้านสาม ประหยัดแบบสุดๆเลยค่ะคันนี้ หรูหราและนุ่มนวลก็ต้องยกให้กับตัว Exclusive นะคะ สปอร์ตโฉบเฉี่ยวก็ต้อง AMG เลยค่ะ หากใครยังเลือกไม่ได้นะคะ ลองแวะมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ สำหรับวันนี้เมย์ไม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย